ดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับอยู่กับผมแช่ม ธนภัทร์พาชมครับในมื้อนี้นะครับผม มื้อนี้ผมสิมาเล่าเรื่องประวัตินะครับ เกี่ยวกับการที่เกษตรกรนะครับ ของผมเองนะครับ ในมื้อนี้นะครับผม สิมาเล่าสู่พี่สู่น้องครับว่านะครับ แต่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำในกันแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ที่เฮาสิสร้างคลิปนะครับ เพื่อพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ผมสิมาเล่าเรื่องว่าเป็นหยังนะครับ ผมจังได้หันหน้ามุ่งหน้ามาสู่วงการนะครับ ของ เรื่องเฮ็ดเกษตรกรนะครับ เรื่องปลูกกล้วย ปลูกผักสวนครัวนะครับ ในตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมได้อายุประมาณสามสิบสี่ปีนะครับ สามสิบสาม สามสิบสี่นะครับผม อายุนะครับ ก็อยู่ประมาณกลางกลางคน วัยกลางคนเนาะนะครับวัยกำลังอยากอยู่อยากมีอยากกิน กันบอกง่ายๆนะครับ แต่ชีวิตของผมเองนะครับผมในเมื่อที่ ผมมัก ในการเฮ็ดเกษตรนะครับผม แบบนี้นะครับ เกษตรยั่งยืนนะครับผม แต่ก่อนนี่นะครับผมเป็น อ่า ไปหารับจ้างก่อสร้างนะครับผมเป็น ลูกมือเพิ่นนะครับ แต่ก่อน หลังจากนั้นผมก็มาปรับเปลี่ยนชีวิตพลิกแพลงตัวเจ้าของเองนะครับมาเป็น สร้างผู้รับเหมาเจ้าของนะครับ แล้ว หลังจากนั้นมานะครับผมได้ศึกษา หาความรู้นะครับเกี่ยวกับด้านเฮ็ดเกษตรกรนะครับ จาก พี่น้องนะครับ แถวแถวบ้าน บัดนี้ในมือหนึ่งนะครับผมได้ คิด ว่า มีที่อยู่นะครับ ประมาณบ่ฮอดไร่เนาะนะครับประมาณ บ่ฮอดไร่ นะครับครึ่งไร่นะครับ ผมเลยว่าคันแม่นผมสิไปเฮ็ดเกษตรนี่มันต้องลงทุนนะครับ กับแม่นนะครับผมก็เลย เอาแบบนี้เอาของง่ายก่อนนะครับ ผมเลยหัน เมื่อ หันมาปลูกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหก สิบห้านะครับประมาณเดือนตุลานะครับ ผมได้ไปหาพันธุ์กล้วยนะครับมาปลูก เอาพันธุ์กล้วยมาปลูกก่อนนะครับ เอาพันธุ์กล้วยมาปลูกแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้ปลูกกล้วยแล้วเนาะ ผมก็อยากมีอาไม้ต้นนะครับไม้ผลนะครับ ผมก็ได้ไปซื้อนะครับ เป็นต้น ลำไยต้นบักสีดา ต้นบักม่วงนะครับ หรือว่าจะเป็นต้นส้มโอต้นทุเรียนนะครับ มาปลูก อีกเทื่อหนึ่งนะครับ มาผสมผสานใส่ใน สวนนะครับ เพื่อเขาจะได้เป็น ไม้ผลนะครับ คือเขามีสวนน้อยๆนะครับแต่ว่าสิเฮ็ดให้เป็นสวนนี่มีครบทุกอย่างนะครับ หลังจากที่ปลูกไม้ผลแล้วๆนะครับผมก็คิดว่าสิไปซื้อต้นผักเม็กนะครับเอาผักเม็ก ส้มติ้ว จังซี่นะครับ ต้นดอกแค่นะครับต้นชะอมนะครับมาปลูก พอปลูกแล้วระยะหนึ่งนะครับ ก็เอาต้นบักนาวมาปลูกนะครับ บ่ได้ปลูกหลายได้พี่น้องนะครับผมปลูกนิดๆหน่อยๆอย่างละต้นสองต้นนะครับผมบ่ได้ปลูกหลายดอกนะครับปลูกเพราะแต่ว่าเออให้มีในสวนนะครับ พอได้มีอยู่มีกินนะครับผมบ่ได้ปลูกหลายถึง ไปเพื่อค้างอ่าเพื่อขายดอกนะครับ แล้วอ่าที่ผมหันมาหน้ามาอยู่อยู่บ้านนะครับ หันหน้าเข้ามาอยู่บ้านมาหารับเหมาอยู่แถวบ้านนะครับ บักพริกเขาก็ซื้อบักเขือเขาก็ซื้ออีหยังอันใดที่มันพอซื้อก็ซื้อหอมปงหอมเปสะระแหน่จังซี่นะครับผักกะแยง เอาซื้อมาห้าบาทกินก็บ่เบิดพี่น้องนะครับ บัดนี้ผมเลยคิดว่า ซื้อเขามาเสียเงินถิ่มนะครับซื้อมากินบ่เบิดก็เน่าเสียถิ่ม ผมเลยคิดค้นว่าเอาแบบนี้มันสิมีตู้เย็นอยู่ในบ้านนะครับคือเปรียบเสมือนมีตู้เย็นอยู่ในครัว ในบ้านเฮาเองนะครับตู้เย็นขนาดใหญ่เลยแหละนะครับผม ผมก็เห็นต้นบักพริกแล้วนะครับ เพาะต้นพริกเลยนะครับ เอาบักพริกมาเพาะมาปลูกนะครับ ปลูกต้นบักพริกแล้ว ยังบ่พอนะครับ หอมเปรย์เขาต้องซื้ออีกนะครับซื้อมาห้าบาทนี่ กินบ่เบิดได้พี่น้องนะครับเอามาอีกห้าบาททิมอีกเสียดายเงินห้าบาทนะครับ ปลูกหอมเปรย์ต่อไปนะครับ ก็มาปลูกหอมเปรย์นะครับ ผักกระแยงซื้อมาห้าบาทใส่บ่เบิดอีกนะครับ ใส่ได้ครึ่งหนึงเอาทีมเปื่อยเน่าทีมเบิดนะครับ เอาไปปลูกนะครับบัดนี้เอานับไปปลูกปลูกผักกระแยงนะครับ ปลูกผักกระแยงใหม่อีก หลังจากนั้นนะครับ ผักบักเขือนี่นะครับซื้อมา สิบบาทยี่สิบบาทกินบ่เบิดก็เสียเน่าถิ่มนะครับ ผมก็ปลูกบักเขือนะครับ ผมสิสังเกตคอยสังเกตนะครับว่าในบ้านเฮานี่ เฮาซื้อหยังหลายที่สุดนะครับ เฮาสิซื้อหยังหลายนะครับ ก็สิปลูกอันนั้นนะครับแต่เน้นๆคือบักพริกนี่ผมปลูกหลายกว่านะครับประมาณสี่สิบต้นนะครับ บักพริกนี่นะครับ บักเขือนี่ก็หลายต้นอยู่นะครับห้าสิบหกสิบต้นอยู่นะครับบักเขือลายนะครับบักเขืออ่า เขือลายอิหยังขนยาวอิหยังนี่แหละนะครับจำบ่ได้ดอกนะครับ บัดนี้ บัดนี้บักเขือเทศนะครับผมก็ปลูก บักฮุ่งผมก็ปลูกนะครับอันไหนที่กิน บักทั่วก็ปลูกนะครับนี่ ผมปลูกเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้นะครับขาดเหลือแต่บ่หลายอย่างนะครับ พวกหอมใส่แกงผักชีนะครับปลูกแล้วนะครับ หอมเปรย์สะระแหน่ผักกะแยงนะครับ ปลูกเบิดแล้วนะครับตอนนี้ เปรียบเสมือนว่าเราอยากกินหยังเราย่างออกหลังบ้านนะครับได้กินเบิดทุกอย่างหันหน้าซ้ายขวาแม่นมีแนวกินเบิดนะครับตอนนี้ นะครับ มีแนวกินทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ถือว่า ผมเฮ็ดไปได้ส่ำนี้ก็ถือว่าความภูมิใจของผมแหละนะครับบ่ต้องไปซื้อหยังหลายนะครับต่อไปนะครับ บักพริกก็บ่ต้องซื้อ นะครับ บักพริกเขาก็มีกินบักเขือก็มีแจ่ว นะครับ จากกินส้มผู้ก็มีบักส้มผู้กินคือกันนะครับ บักเงาะก็กำลังเกิด <laughs> พอได้ปลูกส้มโอก็ปลูกนะครับ ลำไยก็ปลูกแล้วนะครับ คือ ผมเฮ็ดไว้นี่เพื่ออนาคตข้างหน้านะครับเพื่อเฮาเฮ็ดงานบ่ไหวนะครับ เฮาก็ยังได้อาศัยส้มโอ ลำไย บักซีดาชมพู่ ทุเรียนประมาณนี้นะครับ เงาะจั่งซี้นะครับผม อาศัยเพิ่นนี่แหละนะครับเลี้ยงเฮาต่อไปนะครับใน มื้อข้างหน้านะครับ ผมก็คิดว่าแบบนี้นะครับผม ผมคิดได้แบบจั่งซี้นะครับนี่คือคือไม้ยืนต้นแบบอายุยาวนะครับอายุยืนยาวนะครับผมได้หาได้สิบก็พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำนะครับซื้อผงซื้อเกลือ นะครับ แต่บักพริกบักเขือผมคือสิบ่โละถิ่มนะครับผมก็สิ ปลูก เพิ่มขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คือล็อตนี้เบิดนะครับเพราะก็มีล็อตต่อไป นะครับปลูกเป็นพืชหมุนเวียนนะครับผม เป็นพืชหมุนเวียนนะครับปลูกตัวนี้แล้วเราตัวนี้ออกเอาตัวนั้นมาปลูกใหม่ แบบนี้นะครับ ที่ใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ คือเฮาบ่ถิ่มนะครับเพราะว่าเป็น ของที่เฮาต้องใช้กินประจำนะครับ แล้วเรื่องสารพิษสารเคมีปุ๋ยนี่บ่ต้องเว้าฮอดนะครับบ่มีนะครับปุ๋ยผมใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ปุ๋ยคอก โรย นะครับ หญ้าบ่ได้ฉีดนะครับ เป็นน้ำขี้เถ้านะครับ กับน้ำส้มสายชู นะครับ มาฉีดพ่นนะครับ เป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ ผมบ่ได้ใส่สารพิษสารเคมีอหย่างใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมใส่แบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ผม นี่คือเอามาแนะนำพี่น้องเฮานะครับ ว่าผมอยู่ได้จังซี่นะครับ คือผมจัดแจงระบบ การปลูกของแบบนี้นะครับ เพื่อที่สิให้ ลดต้นทุน รายรับรายจ่ายได้นะครับ ในครอบครัว นะครับ ผมแต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผม สร้างคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ